สวัสดีครับผมสวัสดีเอ่อ ท่านที่เข้ามารับชมช่องเลาะท่งลงคลองครับพี่น้อง นี่ครับผมเห็นคลองอยู่ข้างหลังผมนี่ครับผม มื้อนี้บรรยากาศมันได้ครับพี่น้องครับแดดบ่ค่อยมีครับผม ก็เลยว่าสิมาหา ตึกเซาครับผมเอาแหเผาผืนหนึ่งครับผมมาตึกเซา หาตึกน้ำคลองน้อยๆนะครับก็หน้าเข้าเจ้านี่ครับผม นี่เป็นหน้าเข้าเจ้าอยู่นะครับ หาตึกเลาะเด่นไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องเอาก็ตึกน้ำเลาะคลองไปเรื่อยๆครับผม ได้ซ้ำได้เอาซ้ำนั่นนะครับผมว่า เอาพอกินนะครับ ก็ต้องเอาหลายครับผมเอาพอกินเอาพอ แกงหน่อยๆนึงนะครับผม พอได้เฮ็ดแกงใส่น้ำไม่สม พอได้อิ่มขาบสองขาบครับผมไปพี่น้องติดตามครับผม จะเป็นยังไงครับผม เนี่ยขาดท่านเลย ท่านในปลาอยู่พี่น้องนะครับ นี่ครับ ขาดลมขานะครับขาดตุ้ยครับ นะครับที่มีบ่อนเนี่ยทางผุนนะครับ อาทิตย์ไปเรื่อยพี่น้องได้ก็เอาไม่ได้ครับเอาท่านนะครับผม เอาพ่อได้กินครับไม่ต้องเอาไร เงินปลอมเหมือนมัน พอได้มันอย่างนี้เสียงครับมันเข้ามากครับพี่น้อง หญ้าขนมันจะเกี่ยวอย่างง่อยดีครับนี่ นี่พี่น้อง จัดการเลยครับผม หมานบ่พี่น้องบาทแรกครับผม บาทแรกแหกหมานบ่ครับ มีป่ายังบ่ครับผม ตึกตึกตักตักวะ ว่าตึกตักตึกครับพี่น้องเงียบครับผม นี่ปลานิดหน่อยพี่น้อง <laughs> นี่ปลานิดหน่อยตัวนึงครับผม ครับพี่น้อง นี่ครับปลานิดหน่อยพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ปลานิดหน่อยครับโอ้เงี้ยแล้วเงี้ยแล้ว ครับ สามสามหนึ่งสามหนึ่งครับผม นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ส่งบอลดีพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าสิมีใหม่ป่ะตอนนะครับ ป่ามันบอลดีมากอยู่หม่องใหม่ได้หลายครับผม ตัวมันที่ของใหม่ครับผม ป่าหลายมักสิอยู่หม่องใหม่หลายครับผม มักบอนหม่องใหม่หลายครับ พี่น้องตึกตึกอยู่ครับบ่รู้เป็นตึกตึกอหย่าง ตึกป่าหรือตึกอหย่างครับ มันออกหรือเปล่า โอ้ยานออกเลยพี่น้อง โอ้ยออกแล้วนะพี่น้องมือส่ง โอ้ออกดีพี่น้อง โอ้ท่านออกพี่น้องท่านออก ปลาปลาเข็งไงพี่น้อง โอ้เบิ่งปลาเข็งไงพี่น้อง นี่ปลาเข็งไงรถพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้พี่น้องเบิ่งปลาเข็งไงครับ ใหญ่แห้งพี่น้อง เข็งยังไม่ใหญ่แห้งแต่ เดี๋ยวเคลียร์ใหม่ครับ พี่น้องครับนี่ โอ้ปลาเข็งไงพี่น้องนี่นี่ครับ น้องเห็นไหมครับ นี่ปลาเข็งไงรถพี่น้องนี่ปลาตัวนี้ตึกตึกมือหนึ่งนะครับผม นี่พี่น้องโอ้ปนอิ่มไปเลยน้องตัวเดียว ตัวเดียวปนอิ่มเลยครับ นี่ เบิ่งเอาครับผม ปลาเข็งไงครับ นี่แห้ง ปานปลาหมอเทศเลยครับ ครับพี่น้อง มือมือผมกับปลาหมอด้วยครับ ตัวใหญ่แห้งพี่น้องนี่ พี่น้องนะครับ ปลาหมอใหญ่ครับพี่น้อง ปลาเข็งบักใหญ่เลยครับผมน้อง น้องนี่แหละครับผม หนึ่งสองสาม ใช้ได้ครับพี่น้อง แต่ว่ายังมีใหม่กันนะครับ ปลานิลพี่น้องปลานิล มีเลย ของหยาปะอ๋อนี่ติดที่พี่น้องไปมึง อ๋อปลานิลหน่อยครับ สองตัวสามตัว อ๋อมีอยู่พี่น้องมีอยู่อ๋อเด็กความเด็กความ อ๋อ สามตัวน้อยๆอยู่ครับ เด็กความพี่น้อง สามตัวน้อยๆอยู่พี่น้อง นี่นี่เติบอยู่ พี่น้อง นี่ครับตัวนึงครับพี่น้องนี่ครับ พอได้มันก็ได้พี่น้องมันตูมาใหญ่ครับ นิดหน่อยลูกปลานิลครับ นี่ตามพี่น้องเห็นนี่นะครับผม ตัวสนิทนะครับผม ครับพี่น้องกันนี่ครับผมสรุป ยอดเฮาที่ว่าไปตึกแหครับผมพี่น้อง นี่ครับ มีปลาเค็งใหญ่ตัวหนึงครับผมแล้วก็ หอยแล้วก็ปลานิล นะครับผม เฮ้ยสนี่นะครับผมก็เอามาพ่อแกงใส่หน่อไม้ส้มครับผม ครับสนี่ก็แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บแล้วครับผม ครับพี่น้องเดี๋ยวในก็พ้อกันคลิปหน้าครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม มีเวลาเราได้ออกหาอยู่หากินกันดีครับผม เดี๋ยวมีเวลาว่างจาก อ่าจากงานจากงานประจำที่เราเฮ็ดแล้วเราก็มาหาอยู่หากิน ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม บ่เอาหลายครับผมเอาพอได้อยู่ได้กินครับ ครับพี่น้องก็ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ เอ่อสวัสดีครับผม